ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ค่ายหนองไม้ครับผมค่ายดังค่ายหนึ่งครับบ้านค่ายเป้ควายไทยนะครับ
ค่ะ
อันน้องอย่างน้อนี่
ชื่อน้องแก้มจ้า
น้องแก้มไม่ค่อยเห็นน้องแก้มเนาะ
ใช่
จะมีสามสาวนะครับอันนี้น้องโอ้น้องมะนาวนะครับผมอ่ะ
ก็มีเจ้าทองสุขจ้าแล้วก็มีเจ้าพงเพชรแล้วก็เจ้ายอดรักค่ะ
ครับ เจ้าทองสุขรับผสมจริงบอยูฟาร์ม ตัวนี้เจ้าพงเพชรนะครับผมโอ้โห มือที่ ส่งมอบบริใหญ่ซ้ำนี่เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องยูก้อยเป็นคนที่ไหน
คนใต้ค่ะ
เอาจริงเหรอคนใต้สวยปะนี่บอ
คนใต้แรงใต้ค่ะ
นั่นอีหลีบอ
ค่ะ ก็เจ้ายอดรักนะคะ ก็เป็นลูกของพ่อขวัญมงคล หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจอมขวัญนะคะ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ค่ายหนองไม้ครับผมค่ายดังค่ายหนึ่งครับบ้านค่ายเป้ควายไทยนะครับโอ้ FC เพิ่นหลายหลายครับเพิ่นเฮ็ดเฟซบุ๊กมาเฮ็ด TikTok คนตามเป็นแสนภายในบ่กี่เดือน <laughs> มื้อนี้นะครับผมอยู่ในงานประกวดควายนะครับงานเกษตรแฟร์ กาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันน้องอย่างน้อนี่
ชื่อน้องแก้มจ้า
น้องแก้มไม่ค่อยเห็นน้องแก้มเนาะ
ใช่
จะมีสามสาวนะครับอันนี้น้อง โอ้น้องมะนาวนะครับผมอ่ะเดี๋ยว มื้อนี้ครับเฮาได้มาเยี่ยมพี่น้องชาวกาฬสินธุ์เนาะเพื่อนได้ผ้าพอพันธุ์ตัวใดมาเนี่ยครับเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
ค่ะ มีพ่อพันธุ์ที่นำมาโชว์กลับมาประกวด ที่กาฬสินธุ์กับมีเจ้าทองสุขจ้าแล้วก็มีเจ้าพงเพชรแล้วก็เจ้ายอดรักค่ะ
ครับ ครับมาเหมือนเลยมีดาวรุ่งมาบอมาประกวดบอมื้อนี้ครับ
แล้วก็มีดาวรุ่งกับมีเจ้าท้องม้าจ้ะอีกตัวหนึ่งจ้ะ
อ๋อทองมาเคยเห็นงานประกวดอยู่เนาะอยู่ไอเกาะมหาราชมื้อนี้ก็มาประกวดอีกรอบนึงมันบอ
จ้ะ จ้ะ เอามาจ้ะ
ครับพี่น้องตัวนี้คือบ่ต้องห่วงเลยครับ ผมได้ไป งานส่งมอบน้ำนะครับนะฮะอันนี้เจ้าทองสุขนะค่าตัว 8.9 ล้านนะครับน้องมะนาวจูงได้ปะ จูงวนให้พี่น้องเบิ่งอีกสักรอบนึงครับนะฮะให้เพื่อนพอได้ออกกำลังกายครับนี่ครับ แต่ละปีนะครับแห้งใหญ่ขึ้นครับทองสุขครับ นี่ครับให้เบิ่งสรีระครับ นะครับเจ้าทองสุขนะครับเป็นลูกของ <laughs> ผมจำไม่ได้ของในหัวเฉดเนาะ เจ้าโชคกระบี่ขอโทษครับผมน้องหลงแล้วครับนี่ครับ ตัวใหญ่ตลอดแล้วก็
พ่อโชคกระบี่แม่ไปกับแม่เพ้นจ้ะ
ครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้แตนแชมป์ได้แชมป์มาหลายสนามแล้วนะครับแล้วก็เพิ่นกับซิมีนำเชื่อไม่อย่าง น้องมะนาวน้
น้องแก้มจ้ะ
องแก้ม ของ เจ้าทองสุขรับผสมจริงบออยู่ฟาร์ม
รับผสมจริงจ้ะ
รับอยู่แม่นบอครับยังก็ให้ติดต่อเบอร์โทร
จ้ะเปิดผสมจริงทั้ง3ตัวเลยจ้ะทั้งยอดรักทองสุขแล้วก็พงเพชรจ้ะ
รับทั้งหมดเลยแต่เฮาต้องอยู่ในเงื่อนไขที่เฮากำหนดเนาะบ่ว่าสิเป็นการตรวจเลือดแม่พันธุ์หรือหยังสักอย่างเนาะเพราะว่า
จ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ
พอพันธุ์มันมีมูลค่าสูงครับพี่น้องครับนี่บ่ได้เด้อครับอันสิเป็นอันตรายครับในเรื่องของโรคติดต่ออย่างต่างๆเนาะ นี่ครับดาวข้างไฟตัวหนึ่งครับโอเคมีตัวไหนให้ชมอีกบ่ ทองสุขครับผมทองสุขครับผมนี่ครับผม
มีจ้ะ
FC ครับได้ยินซื้อเพิ่นยังว่าโอ้ ทองสุขที่นี่ นั่นเพิ่นหูจักได้นี่เห็นแต่ใน YouTube เหมือนกันวะ นี่แหละครับพี่น้องครับการที่นำพ่อพันธุ์ดังๆเอาออกมาตามสนามนะครับแล้วเฮ็ดให้พี่น้อง เกษตรกรเห็นตัวจริงเนาะพี่น้องเกษตรกรเห็นตัวจริงแล้วเพิ่นสิตื่นเต้นนะแล้วก็สามารถที่จะ ตัดสินใจได้เลยว่าเพิ่นสิเลือกพ่อพันธุ์ ตัวนี้เอาไปผสมกับอยู่บ้านบ่นะครับเพิ่นถามว่าเอ้าทองสุขติว่าซั่นวะ <laughs> ซึ่งบางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นตัวจริงนะครับโอเค 8.9 ล้านครับผมขายล่าสุดครับตอนนี้คงไม่มีแล้วครับ อาจีทะลุขึ้น <laughs> ครับผม โอเคครับเดี๋ยว FC เพิ่นถ่ายรูปก่อนครับผม ครับเห็นว่าออกมาจากคอกปุ๊บนี่สิถ่ายรูปเลยครับ
แชร์ต่อได้เลยนะคะ
ครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวให้ น้องเพิ่งน้องแก้ม
ค่ะ
ใช่ไหมจำน้องแก้มยังไม่ทันได้นะครับเดี๋ยวสีจูนเดี๋ยวสีผ้าไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งมาปล่อยน้องมาเน่าเพิ่น ได้คุยกับ FC เลยนะครับอันนี้บ่รบกวนเพื่อนก็ได้ดอกนะครับ อีกตัวหนึ่งครับผมนะครับ
ได้ เหมือนไปเอาออกมาข้างนอกช่วยหนูหน่อยช่วยหนู
อันนี้ก็จะออกมาจักหน่อยเนาะ ออกมาในกลางแดดจักหน่อยนึงครับพี่น้องให้อายเพิ่นจูงให้ก็ได้ครับ นี่ครับผม ตัวนี้เจ้าพงเพชรนะครับผมโอ้โห มือที่ ส่งมอบบริใหญ่ซ้ำนี่เลยนะครับเอามาขึ้นใหญ่ถึงเก่านี่ แม่นตัวเก่าบ่ครับนี่
ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้วก็ยาวกว่าเก่าจ้ะ
เงาเนาะเงาใหญ่
จ้ะ
ตอนอยู่ไอ้ค่ายของเสียพงผมว่าเหมือนแขนตันๆนะ
จ้ะ
<laughs> ยังตัวสั้นป้อมอยู่นะครับอันนี้คืออ่ะน้องแก้มแนะนำอีกที่นึงครับผม
ตัวนี้อะจ้ะคือเจ้าพงเพชรจ้ะ ได้3 ปี 5 เดือนละจ้ะ
3 ปี 5 เดือน
จ้ะ
ครับ
ตัวนี้ก็เปิดผสมจริงคือกันจ้ะ
ครับที่ฟาร์มเนาะ ครับแพงใหญ่ขึ้นแล้วก็มีน้ำเชื่อเนาะน้องแก้ม
มีจ้ะมีน้ำเชื่อจ้ะ
เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรเอาระวังครับระวังครับเบอร์เป็นยังครับ นี่ครับผมอีกตัวหนึงนะครับนี่คือเจ้าพงเพชรนะครับ พี่น้องติดตามในเพจของบ้านไคเป้ควายไทยได้ครับเพิ่นสิอัปเดตเพิ่นสิมีกิจกรรมภารกิจอยู่ในฟาร์มตลอดเลยนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึงครับพ่อพันธุ์ดังนะครับที่เพิ่งนำเข้ามาเป็นพ่อพันธุ์เผือกนะครับนี่ครับยังเห็นผู้สาวว่าได้บ่
เห็นผู้สาวบ่ได้จ้ะ
โอ้นี่ครับอันนี้เป็นลักษณะพิเศษของพ่อพันธุ์เลยนะครับถ้ามีกลิ่นไม่หยังเห็นผู้สาวอันผู้สาวน้ำเคยมักบ่
เห็นผู้สาวบ่ได้อีหลีจ้ะตัวนี้แม่นจ้ะ
อ่ะโอเค แม่นบ่ สุดยอด <laughs> ผู้น่ะ ห้าว โอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวสุดท้ายเนาะครับผมครับ พี่น้องครับเปลี่ยน translate ใหม่นะครับเป็นเวอร์ชั่นภาษากลางกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าพ่อครับ อีกผู้หนึ่งนะครับผมสวัสดีครับน้องยกกล้วย
สวัสดีค่ะ
น้องยกกล้วยเป็นคนที่ไหน
คนใต้ค่ะ
เอาจริงเหรอคนใต้สวยปะนี่บ่
คนใต้แรงใต้ค่ะ
นั่นอีหลีบ่
ค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคครับน้องยกกล้วยตัวสุดท้ายครับที่เป็นพ่อพันธุ์เผือกเนาะที่เพิ่งนำเข้ามาที่บ้านไคเป้ครับแนะนำพี่น้องเกษตรกรหน่อยครับ
ค่ะ ก็เจ้ายอดรักนะคะ ก็เป็นลูกของพ่อขวัญมงคล หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจอมขวัญนะคะ กับ เป็นลูกของแม่แสงดาวค่ะ ณ ปัจจุบันก็3 ปี 4 เดือนค่ะ
3 ปี 4 เดือนเนาะเพิ่งนำเข้ามาเนาะ
ค่ะ
ตอนที่นำเข้ามาบอกพี่น้องไหมค่าตัวเท่าไหร่นะตัวนี้นะจำได้ไหม
น่าจะรู้ๆกันอยู่
ลูกกันอยู่เนาะต้องติดตามเพื่อนนะครับแต่ว่า
ค่ะ
น้องหยกกล้วยลักษณะพิเศษของเจ้ายอดรัก บ่าวเกษตรเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงน้องหยกกล้วยลองดูด้วย
ค่ะ ก็
ความพิเศษของเรา
ด้วยอายุที่ยังเด็กนะคะได้ทั้งความ
ครับ
สูงใหญ่กระดูกแข้งขาค่ะ ความหนาและความลึกค่ะ มีความสง่าและทั้งโครงหน้าและทรงเขานะคะ มีผิวพรรณที่ดีค่ะ
ครับ
ค่ะ จัดได้ว่าเป็นควายเผือกยักษ์ที่น่าค้นหาและสนใจอีกตัวหนึง
แล้วที่สำคัญถ้าผมมองนะมันจะโตกว่านี้อีกนะ
ค่ะ
เพราะอายุยังน้อยอยู่
ใช่ค่ะ น้องยัง3 ปีกว่าเอง
แล้วอีกอันนึงก็คือพี่น้องเห็นป่ะครับว่าเขามีความสูงมาก
ค่ะ
แต่สูงแต่ว่าลำตัวเขาลึกนะ
ค่ะ
สูงแล้วลึกด้วยนะครับผมนี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรสำหรับควายเผือกเนาะควายเผือกยักษ์นะฮะเจ้ายอดรักนะครับบ้านค่ายเป้ควายไทยนะครับผมอ่ะ
ค่ะ
น้องมะนาวหมุนเดินหน่อยมันขี้เกียจบ่ อยู่ฟาร์มให้มันแลนเหล่นออกกำลังกายบ่ขึ้นในคลิปบ่ มีบ้างอยู่ใช่ไหม
มีค่ะ
เจ้าไอ อันผู้แลนหลายสุดแม่นพงเพชรบ่
ค่ะ พงเพชรจะวิ่งเยอะอยู่
พงเพชรจะวิ่งเยอะเห็นผู้สาวบ่ได้ครับสิแลนก่อนเลยนะครับผมนี่ครับผมนะครับและก็ที่และก็อันนึงเพิ่นก็นำควายเข้ามาประกวดนำนะครับบ้านค่ายเป้ควายไทยนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับผมอีกฟาร์มหนึ่งที่น่าสนใจมากครับแล้วก็เป็นฟาร์มหนองไม้ที่มี พันธุกรรมควายดังควายยักษ์ควายดีหลายๆตัวนะครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับผม
ค่ะ
ครับน้องแก้มนะครับผมน้องมะนาว ครับแล้วก็น้องหยกกล้วยนะครับเดี๋ยวผม
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดหัวใจให้กับในสังกัดบ้านค่ายเป้ควายไทยด้วยค่ะฝากกดไลค์และก็กดแชร์กดหัวใจให้หนุ่ยด้วยนะคะ
ครับครับผมขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ